ทำไมเขาทอดทิ้งพี่
ชาวบ้านที่ตำบลบ้านหม้อ พาร่างทรงมาทำพิธีเข้าทรงเชิญเจ้าแม่ตะเคียนทันที หลังจากที่มีการขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดินลึกกว่าสิบเมตร ขณะที่ชาวบ้านพากันเชื่อตามคำบอกเล่าของร่างทรงที่ว่ายังมีต้นตะเคียนอีกต้นหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ในบริเวณนี้หลังจากที่ได้เชิญเจ้าแม่ตะเคียนเข้าร่างแล้ว
เออพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเจ้าแม่กำลังร้องไห้เลยมาไม่ทันมึงไม่ได้ภาพดีแล้ว
พี่เดี๋ยวหนูก็คืนวันนี้นะพี่นะเขาทิ้งหนูไว้อะ หนูบอกแล้วหนูคิดถึงพี่อะ
จิตวิญญาณเนี่ยมีจริง ก็วันนั้นพอพี่ขึ้นมาน่ะพี่ทำไมจะต้องทำมือตรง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 เนี้ยเหมือนว่าจิตนะแบบต้องแล่นให้ตรงอย่างเดียว แล้วกันขนาดอะไรฝ่างอะพี่ไม่สามารถที่จะไปได้ต้องเอาหลบอะ เหมือนว่าวิญญาณนี่ต้องเดินไปเส้นตรงอะแล้วพอเดินเสร็จมาเหมือนว่าแกมากับพี่ใช่ป่ะพอมาต้นพี่อะต้นพี่สาวแกถึงก็ร้องไห้ว่าแกเหมือนว่าได้เจอกันแล้วแยกเอาแกแยกกันมาน่ะ
ชาวบ้านเชื่อว่าต้นตะเคียนถูกฝังอยู่นานหลายร้อยปี การขุดพบในครั้งนี้เนื่องจากเจ้าของที่ต้องการจะนำดินไปถมที่ จึงสั่งให้คนงานขุดดินจำนวนมากขึ้นมา จนลึกลงไปถึงตาน้ำจึงทำให้พบต้นตะเคียนดังกล่าวนี้โดยบังเอิญ
พอเราเจอต้นแรกเนี่ยเขาก็เอาร่างมาตรงใช่ไหม เชิญขึ้นมาเนี่ย เชิญขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ร่างเนี่ยเขาบอกว่า ยังมีน้องอีก คืออีกต้นหนึ่ง ใช่ไหมตอนนั้นยังยังยังไม่เจอต้นน้องแต่ว่าไปเจอต้นต้นใหญ่ก่อนต้นพี่เขาเรียกต้นพี่อะแล้วก็ขุด แล้วก็ขุดมาอีก ถึงเจออีกต้นหนึ่ง ที่ร่างทรงก็บอกอ่ะก็เจอจริงๆ
หลังจากที่พบว่ามีต้นตะเคียนอยู่จริงตามคำบอกเล่าของร่างทรง ชาวบ้านจึงได้ทำพิธีขอขมาและขออนุญาตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำต้นตะเคียนดังกล่าวขึ้นมากราบไหว้บูชาตามความเชื่อ แต่การนำไม้ตะเคียนที่มีอายุหลายร้อยปีขึ้นมานั้น เป็นไปได้ยากลำบาก เพราะไม้ตะเคียนนั้นมีความเปราะมาก หากไม่ระมัดระวังอาจทำให้ไม้ตะเคียนหักทันที ชาวบ้านใช้รถขุดแซะดินที่อยู่บริเวณก้นบ่อเพื่อดันให้ต้นตะเคียนยกสูงขึ้น ไม่นานนักต้นตะเคียนก็ถูกนำขึ้นมาได้สำเร็จ ท่ามกลางสายตาของฝูงชนหลายร้อยคน ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ซึ่งชาวบ้านหลายคนต่างแปลกใจกับการค้นพบต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้
มันไม่มีมันไม่มีประวัติที่ว่าเป็นรางน้ำอะไรขึ้นมาเลยอ่ะใน มันไม่มีพื้นที่ อะไรที่ว่าเชื่อว่าเป็นรางน้ำเก่าแต่มาขุดแล้วถึงจะเจอ
ขณะที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจต่อการย้ายต้นตะเคียนขึ้นมาจากบ่อ เหตุการณ์วุ่นวายต่างๆก็ได้เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์คนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นร่างทรงของเจ้าแม่อีกคนหนึ่งเกิดมีอาการไม่พอใจจนคลุ้มคลั่งตะโกนสั่งห้ามไม่ให้คนงานขุดต้นตะเคียนนี้ขึ้นมา
มันมาดูสิ เอามันมาสิทำแน่ มึงกับกูจะเจอดี เอาของมึงขึ้นมาสิ แน่มึงไปเอามาเองถ้ามึงไม่ของจริงมึงไปเอามา มึงไปเอาของมึงขึ้นมาสิแต่มึงแน่มึงไม่ใช่คนอื่น
แม้ว่าจะมีการปะทะคารมระหว่างร่างทรงของเจ้าแม่ทั้งสองฝ่ายแต่การขนย้ายต้นตะเคียนไปไว้อย่างแท่นบูชาของชาวบ้านที่เตรียมไว้ก็ยังคงดำเนินต่อไปจนสำเร็จ หลังจากที่ชาวบ้านได้นำชิ้นส่วนที่เหลือของต้นตะเคียนขึ้นมาปรากฏว่าพบโครงกระดูกสัตว์จำนวนมากซึ่งยังไม่มีใครสามารถออกมายืนยันได้อย่างชัดเจนว่าเป็นสัตว์ชนิดใด อีกทั้งยังพบหินรูปร่างประหลาดและเศษกระเบื้องที่ถูกฝังอยู่ภายในบ่อเดียวกัน ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุประมาณห้าร้อยปี แต่ในเบื้องต้นไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มีที่มาและที่ไปอย่างไร
เนี่ยตั้งแต่เนี้ยผมว่าจะเป็นเขาป่ะ เป็นเงี้ยเป็นโพรงอย่างเงี้ยกระดูกเห็นป่ะ เดี๋ยวผมจะ ไม่มีใครที่จะบอกได้เลย เพราะไม่มีใครรู้ประวัติอะไรเลย
แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาเชื่อยังไงกับเรื่องต้นตะเคียนสองต้น มาได้
ถ้าเขาเคยมีบ่ออื่นเขาเคยเจอกันมาแล้วเขาได้โชคได้ลาภกันอ่ะ เขาก็ต้องเชื่อในในจุดนั้น
หลังจากข่าวการพบต้นตะเคียนนี้ได้เผยแพร่ออกไปชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงและบรรดานักแสวงโชคจากที่ต่างๆก็พากันเดินทางมากราบไหว้บูชาต้นตะเคียนทั้งสองที่เชื่อกันว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่จะมาให้โชคลาภแก่ผู้ที่ศรัทธา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ขอหวยก็น่าดูเลย
ใช่ คนไทยเราก็เป็นอย่างนี้นะ
มีมีโอ้โหมาตั้งแต่ ฝึก เชียงใหม่ลำปางอะไรเนี่ยที่เขาขับรถผ่านไปเสียเห็นคนเข้ามาเขาก็ตามเข้ามาเขาก็มาถาม เขาบอกก็อย่างเงี้ย ว่าเจออย่างเงี้ยเขาบอกโอ้นานแล้วไม่เคยเจอต้นไม้ที่ อยู่ในดินลึกขนาดนี้แล้วก็ยังอยู่ไม่ผุไม่อะไรเนี่ย
เหตุการณ์นี้คือภาพสะท้อนที่เกิดขึ้นต่อความเชื่อของชุมชน ภายหลังจากที่มีการขุดพบต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้ หลายคนเชื่อในความลี้ลับที่มองไม่เห็น ในขณะที่หลายคนพยายามหาความจริงเพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดถึงที่มาของต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้
เชื่อว่า ต้นไม้เนี่ยเก่าแก่จริงอะไรเงี้ยแต่ไอ้เรื่องศักดิ์สิทธิ์มันจะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจถึงขนาดให้คนมานับถือว่าแน่อย่างปากพูดมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะมันอยู่ที่ว่าใครมาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เชื่อ กันเอาหรือไม่เชื่อกันเอาอะไรเงี้ย